ซุปตาสตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
ค่าไฟที่บ้านเท่าไหร่โอ้มันก็ต้องดูว่าบ้านเราเปิดแอร์กี่เครื่องนะคะตอนนี้ก็เปิดหนักมากมันร้อนมากนะคะ ค่าไฟที่บ้านมันก็ หลายพันนะคะเกือบหมื่นนะคะก็ มีอยู่กันเปิดแอร์หลายห้องนะคะก็สูง สูงมาก เปลืองมากเลยก็พยายามประหยัดอยู่นะพยายามรวมอยู่ในห้องเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประหยัดอะไรได้ก็ประหยัด แต่มันร้อนเหลือเกินไม่ไหวก็เลยยอมเปลืองนิดนึง เดี๋ยวนะคะเดี๋ยว หาเนื้อเพลงมาร้องเพลงให้ฟัง หนังสือตกซะแล้ว บ่วงใบบุญตอนที่เล่นกับคุณเก่งชอบเหรอคะโอ้ สยิวกิ้ว มันเป็นบทที่กวาง ไม่เคยเล่นนะคะบ่วงใบบุญ ก็เป็นบทที่ท้าทายมากของกวางนะคะก็มารีรันก็ถือว่าเป็นละครที่ประสบความสำเร็จนะคะมีคนติดตามเยอะนะคะทั้งที่อยู่ในช่อง8ซึ่งเป็นช่องที่คนดูไม่เยอะแต่คนก็เรียกกวางดอกรักเยอะอยู่ <laughs> กีตาร์เล่นยากไหม ถ้าชอบไม่มีอะไรยากค่ะถ้าเราพยายามกวางไม่เคยเรียนนะคะก็หัดเองก็เล่นได้ ขอบคุณค่ะน้องพิมพ์ขอบคุณสำหรับคำชม น้องอยู่กับใครคะกวางเหรอคะอยู่กับพี่น็อตน้องเนทน้องเนยค่ะแล้วก็มีแม่บ้าน แล้วก็คุณแม่ไปไปมามาค่ะ น่าจะ ไปสมัครพูด <laughs> ถ้าสมัครคงสมัครไปนานแล้วค่ะเพราะว่ามีคนชวนตั้งแต่ตอนกวาง ดังๆคู่กรรมนะคะตอนนั้นก็จบธรรมศาสตร์ใหม่ๆ แต่กวางคิดว่า มันอาจจะไม่ใช่ทางของกวางนะคะเพราะว่ากวาง ก็ชอบช่วยเหลือคนนะคะแต่กวางรู้สึกว่าตัวเองไม่พร้อม ขนาดนั้นจริงๆก็จบรัฐศาสตร์มาด้วยจบทางด้านการเมืองด้วยนะคะแต่ว่ากวางคิดว่ากวางช่วยเหลือคนในด้านของการเป็นดาราเป็นศิลปินเป็นนักร้องกวางรู้สึก สบายใจกว่านะคะเพราะว่าถ้าไปเล่นการเมืองมันก็หลายอย่างกวางก็ คิดว่าตัวเองไม่พร้อมและยิ่งมีครอบครัวต้องมีเวลาให้กับครอบครัวมากๆด้วยกวางก็เลยปฏิเสธไปหลายหลายหลายครั้งแล้วก็หลายพรรคด้วยแล้วก็นานมาแล้วด้วยนะคะ พี่น็อตด้วยเหมือนกันก็ถูกชวนนะคะตั้งแต่สมัยที่ดารายังไม่มาเล่นการเมืองเลยตอนนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าเรารู้เรื่องการเมืองดีเกินไป <laughs> เราก็เลยไม่เอาดีกว่า สวัสดีทุกคนที่เข้ามาทักทายกันนะคะแฟนคลับ TikTok ขอบคุณสำหรับคำชมนะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะพี่ฝนสบายดีค่ะพี่ฝนอยู่อเมริกา ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ถ้าน้องคนไหนอยากเล่นกีตาร์มีพี่กวางเป็นแรงบันดาลใจก็หัดเล่นเองได้เลยนะคะ หัดเล่นเองเลยเริ่มจากการดีดคอร์ดง่ายๆก่อนคอร์ด C A minor F G7 เนี่ย4คอร์ดวนๆอย่างนี้ก็จะได้เพลงง่ายๆหลายเพลงที่มี4คอร์ดนี้นะคะ ลองดูนะ